ปู
วันนี้
ม้าสดทำอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปตัดคลิป วันนี้จะตำส้มตำปูม้า
ตำเหลาลีอีกเหรอ
ตำเหลาเลยเหรอไม่มี ไอ้นั่น
แม่5 นาทีจริงนะ
มันไม่มี ใบหอมเปรย์ เปิดคลิปไปยัง
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เปิดไปแล้วเหรอเอาเปิดใหม่ดิ
มีดังนี้เลยจ้า
ตัวเหี่ยวเอาออกสักวัน
บักเดียว มีปูม้า
ปูม้าส้มตำปูม้า
และ
มะเขือเทศมะนาวพริก นี่ใส่มะเขือ เดี๋ยวไปดูตอนตำกันเลยจ้า
ไป
นี่นะจ้า ไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดจ้า
และเซเว่น
ใส่ไป
และร้านค้าชั้นนำทั่วไป กินหึ่งเลย
กินตวงมากเลย คนจ้า
โคเลโคเล
เป็นไงกิน
หอม
ปลาแดกตวงมากเลย ยังไงล่ะทีนี้แต่เราจะต้องชิมสักหน่อยนึง
ฉันเสร็จแล้ว
อือฮึ
ดีใจอ่ะ เสร็จป่ะ
อื ม
อ
สุดยอด
ร่อยกล้องมันสั่นๆเพราะว่า มือหนูมันสั่น โอ้แม่อันตะกใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลย
อืม ถั่วเหี่ยว ถั่วจะไปละไปภาคเขาละ
ถั่วเหี่ยวนี่ก็คือเขาไม่มีลมแล้วนะ
ใช่ มาแล้วจ้า มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา แวบ อันนี้แม่กินเอง ต้องคนอย่างนี้จ้ะ
ตำเราเลยอีกแล้วเหมือนคลิปนี้เลย
อืม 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 ไม่แซ่บไม่เอาตังค์จ้ะ
ฮันตี้
แฟนจ้ะแล้วหนูใส่พริกไหม
ไม่ใส่
แต่ไม่ล้างครกนะ โอเค
โอเคแล้วก็ รอจัดใส่จานได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟใส่จานนะจ๊ะ ตัดพริกไปก่อน
ส้ม
โอเคนี่นะจ๊ะหน้าตา ว้าว
หนูไม่ได้ปรับสีเลยนะเนี่ย
เอาขึ้นอีกสิลูกเอออ่ะ กินคนเดียวปะเนี่ย
เหมือน ยายกินด้วย เสบดากแน่นอน
เผ็ดสุดๆโอเคเดี๋ยวมีอีกครกหนึ่งที่ไม่เผ็ด โอเค มาแล้วจ้า ตำเหลาเลปูนไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนกินนะจ๊ะ ส้มตำนี้จะอร่อยบ่ได้เด้อจ้า นี่ข้างขาดปลาร้าแซ่บนัว ของพ่อใหญ่ปอยฝ้าย อันนี้เพิ่นให้มาซิมเบิ่งจ้ะลองไปหาซื้อกันเบิ่งเด้อ นัวอีหลีตวงอีหลีจ้ะ ฝากอุดหนุนเพิ่นนำแหน่เด้อจ้าเด้อ